นี่หรือบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่เขาบอกว่าสั่งได้ไม่อั้นรีวิวเขาบอกว่ากำเงินแบงค์พันมามีทอนเกือบอิ่มมาดูหน้าร้านและเรื่องจริงค่ะทุกคน นี่นี่เป็นคอร์สนี้เลยห้าสองเก้าแต่พอมาถึงร้านเท่านั้นแหละ
ลูกค้าได้จองไว้หรือเปล่าครับ อ๋อไม่ได้จองครับ คุณลูกค้ามากี่ท่านครับ สองครับ สองท่าน
ใครจะมาสำรองจองโต๊ะที่เพจก่อนเด้อแล้วจ้าเกือบไม่ได้กิน
เกือบ มา
มาดูกันว่าสั่งไม่อั้นได้แค่ไหนสั่งไปเมื่อกี้รอไม่นานของก็มาเสิร์ฟเลยพงทอดน้ำปลาก็มาปูผัดผงกะหรี่ก็มียำมาเป็นหม้อไฟเลยเนี่ยคือทีเด็ดของร้านเลยกุ้งเผาด้วยความที่ร้านเขาเป็นบุฟเฟ่ต์จะสั่งกี่ตัวกี่ใจอะไรยังไงก็ได้ก็เลยจัดมาเลยเบาๆยี่สิบตัว
เพิ่ง ปลากระพง ต้ม และ คือ กิม เจ้าของร้านบอกกินเยอะขนาดนี้มาย่างเองโอ้โหได้จ้าไม่ติดเลย
ไม่ ยังไม่หมดเรายังสั่งมาอีกต่อเนื่องหอยมาเลยจัดทั้งทะเลอันดามันหอยแครงหอยหวานหอยแมงภู่หอยนางรมอะไรก็จัดมาเถอะใดๆคือหอยสดมากเด้อใครคิดว่ามากินซีฟู้ดจะกินแต่โปรตีนไม่จริงผัดปูข้าวผัดกุ้งน่ากินมาก
ยก จะหอย ใด ใคร เอา แต่อย่าเผลอสั่งจานใหญ่มันอิ่มน้ำหมดปะเนี่
แล้วประเด็นคือที่เราขีดไปเมื่อกี้มันมาแบบต่อเนื่อง
ย อย่าเราอย่าเราอย่าแล้วรู้ตัวอีกทีทุกอย่างที่เสิร์ฟมาก็มารุมมาตุ้มมาใจมาอะไรมาเอออยู่หน้าเรา
รู้ มันเยอะมากพอสอมันจะหมดจริงๆหรอใครจะมาอย่าหาทำแบบนี้ด้านโดนปรับแหง่มค่อยๆสั่งเยอะมากเลือกกินไม่ถูกเลยเริ่มจากกุ้งเผาละกันส่วนของตัวกุ้งเผานั้นสดแล้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนเมื่อกี้นี้สั่งมา
ใคร ของเยอะมาก ใน มา
ยี่สิบ ตัวเหมือนค่าตัวเองอ่ะจะกินหมดไหม
และอีกอย่างหนึ่งที่
ที่กิมชอบของที่นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนจิ้มซีฟู้ดที่มีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกำลังดีจ้านเลยแหละตะโกนออกมาปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยมาสั่งได้คนละหนึ่งตัว
เป็นน้ำจิ้ม จัด ส่วน ส่วนโต๊ะเนี้ยสองคนหนึ่งโต๊ะก็พอ
แล้วตัวใหญ่มากยำกุ้งเนี่ยเข้มข้นจัดจ้านไม่เจลเร็วมีกุ้งแล้วก็ต้องมีหมึกมะนาวมะนาวแล้วยังไงก็ต้องมีป
ต้ม ยังไงมี มีหมึก ออกไปูนะเจ้ามนุษย์อย่ามากินฉันขอโทษนะน้องแต่เจ้าช่างหวานฉ่ำ
ตัวเนื้อปูม้าในยำปูม้าคือหวานฉ่ำและสดมากเลยอ่ะทุกคนรสชาติน้ำยำเนี่ยแซ่บพอๆกับเราเลยตอนนี้คือเราอืดมากเลยอ่ะมีเวลาให้นั่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงของยังไม่หมดเลยแม่
รส แต่ ไม่พอผลไม้ก็รวมอยู่ใน
บุฟเฟ่
แล้วก็มีน้ำดื่ม refill ด้วยเพิ่มสามเก้า
อิ่มว่าคุ้มมากเลยอ่ะเดอะคอกเกิลซีฟู้ดจอดรถที่สวนหลวงสแควร์ค่าจอดถูกมาก
แนะนำ